สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์ในคู่ของเซาแธมป์ตันนะครับพบกับนิวคาสเซิลนะครับในคาราบาวคัพนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามากรอกอันดับกับคะแนนนะครับผมแล้วก็ ประตูที่ทำได้นะครับผมเซาแธมป์ตันเจ้าบ้านนะครับวันนี้ทำได้ หก ประตูนะครับส่วนนิวคาสเซิลนะครับผมทำได้ สี่ ประตูเท่านั้นนะครับผมเป็นบอลถ้วยนะครับไม่มีอันดับกับคะแนนนะครับก็กรอกไม่มีคะแนนศูนย์ไปเลยนะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นเลือกทีมต่อรองนะครับก็เป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับเซาแธมป์ตันนะครับต่อที่ ครึ่งลูกนะครับผม ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมโอเคครับเรียบร้อยนะกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่เซาแธมป์ตันพบกับนิวคาสเซิลนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำให้เล่นไปที่ต่ำนะครับผมต่ำแรกนะครับหรือว่าจะต่ำเต็มเวลาก็ได้นะครับวันนี้มี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับสำหรับโอกาสสูงนะครับ ส่วนโอกาสชนะวันนี้นะครับก็เป็นทางของทาง เซาแธมป์ตันนะครับมีอยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับผมวันนี้ก็มีอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันมากพอสมควรเลยนะครับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมไปทางเซาแธมป์ตันดีกว่านะครับผมว่าเซาแธมป์ตันน่าจะเอาชนะได้อยู่นะครับผมไปทางเซาแธมป์ตันต่อครึ่งลูกนะครับแล้วก็ไปเล่นต่ำนะครับผมต่ำแรกหรือว่าต่ำเต็มเวลาก็ได้นะครับตามโปรแกรมได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมไปใช้นะครับผมก็มีทั้งทีเด็ดประจำทุกวันนะครับแล้วก็มีโปรแกรมวิเคราะห์ตัวนี้นะครับผมก็มารับได้ฟรีที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ